วันนี้จะมาชวนผู้เรียนเรียนเรื่องหลักการและแนวทางการสนับสนุนพ่อแม่และผู้เลี้ยงดูหลัก เพื่อการดูแลเด็กแรกเกิดถึง 3 ปีค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของเรื่องนี้นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าใจและสามารถนำแนวทางดังกล่าวนี้ไปปรับประยุกต์ใช้กับครอบครัวเด็กที่อยู่ในสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยได้ค่ะ เนื่องจากว่าเด็กทุกคนนั้นนะคะ ต้องการผู้เลี้ยงดูที่เอาใจใส่อย่างน้อย1คนค่ะ สำหรับหัวข้อนี้นะคะ จะมี 4 ประเด็นย่อยด้วยกันนะคะ ประเด็นแรกก็คือทำไมเราต้องสนับสนุนพ่อแม่และผู้เลี้ยงดูหลักค่ะ สำหรับประเด็นนี้นะคะ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้เรื่องของงานวิจัยที่สนับสนุนเหตุผลว่าทำไมเราต้องทำงานร่วมกันกับครอบครัว และสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยและชุมชนค่ะ เรื่องที่2ก็คือหลักการหรือแนวทางสนับสนุนพ่อแม่และผู้เลี้ยงดูหลักค่ะ สำหรับหัวข้อนี้นะคะ ก็จะนำเสนอเทคนิควิธีการดีๆนะคะ ที่ผู้เรียนสามารถนำไปปรับใช้ในสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยได้เลยนะคะ และเรื่องที่3ก็คือสิ่งที่ควรทำในการสนับสนุนพ่อแม่และผู้เลี้ยงดูหลักค่ะ สิ่งนี้ก็จะช่วยให้ผู้เรียนได้เห็นว่าเราควรจะทำยังไงบ้างนะคะ เมื่อเราต้องพูดคุยกับพ่อแม่ หรือว่าทำงานร่วมกันกับครอบครัวชุมชนนะคะ เรื่องสุดท้ายค่ะ เป็นสิ่งที่ควรระวังและไม่ควรทำในการสนับสนุนพ่อแม่และผู้เลี้ยงดูหลักค่ะ เพื่อให้ ผู้เรียนนะคะ สามารถที่จะทำงานร่วมกันกับครอบครัว และชุมชนได้อย่างราบรื่น เรื่องแรกนะคะ คือเรื่องทำไมเราต้องสนับสนุนพ่อแม่และผู้เลี้ยงดูหลักค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเหตุผลที่เราจะต้องสนับสนุนพ่อแม่และผู้เลี้ยงดูหลักในสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ยเพราะอะไรนะคะ อย่างที่ผู้เรียนได้เรียนเรื่องของความสำคัญของการพัฒนาเด็กแรกเกิดถึง 3 ปีในรายวิชาอื่นๆมาบ้างแล้วนะคะ สำหรับเรื่องนี้ผู้สอนก็จะมาสรุปใจความสำคัญนะคะ ที่ผู้เรียนสามารถที่จะนำไปชวนคิดชวนคุยต่อกับแต่ละครอบครัวได้นะคะ แน่นอนว่าตั้งแต่ในครรภ์ถึงช่วง 3 ขวบปีแรกของชีวิตมนุษย์นั้น เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในการก่อร่างสร้างตัว การเจริญเติบโตและการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นสมองของเด็กเอง ซึ่งมีการพัฒนามากถึง85%ของสมองมนุษย์ และร่างกายทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็ก ซึ่งใช้ในการหยิบจับ การเคี้ยวอาหาร การปิดหรือเปิดเปลือกตาเป็นต้นนะคะ รวมถึงกล้ามเนื้อมัดใหญ่ เช่นการยกหน้าอก ชันคอ คืบคลาน นั่ง เกาะยืน ยืนเดินวิ่งกระโดดนะคะ รวมถึงเรื่องของอารมณ์สังคม เช่นการรับรู้อารมณ์ความรู้สึก และตัวตนของตนเอง เรียนรู้ที่จะจัดการอารมณ์ของตนเอง ฝึกการช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวัน และเด็กวัยนี้จำเป็นที่จะต้องมีผู้ใหญ่ให้การดูแลอย่างใกล้ชิด รวมถึงเป็นแบบอย่างเพื่อให้เด็กได้ซึมซับนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นจะเป็นพื้นฐานที่มนุษย์คนหนึ่งจะมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดี และสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต อีกหนึ่งเหตุผลนะคะว่าทำไมเราต้องสนับสนุนพ่อแม่และผู้เลี้ยงดูหลัก เพราะว่าความต้องการของเด็ก 3 ขวบปีแรกจากผู้ใหญ่นั้น มีความต้องการดังต่อไปนี้นะคะ เด็กต้องการผู้ใหญ่ที่เข้าใจธรรมชาติและพัฒนาการของตัวเด็กเอง เด็กต้องการผู้ใหญ่ที่มีความสม่ำเสมอในการเลี้ยงดูในแต่ละวัน เด็กต้องการผู้ใหญ่ที่มีความรู้สึกไวต่อการตอบสนองต่อเด็กเองนะคะ และผู้ใหญ่เองก็ควรจะสังเกตสิ่งที่เด็กทำในแต่ละวันอย่างใกล้ชิด รวมไปถึงจัดเตรียมสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัย ให้เด็กได้มีอิสระในการเคลื่อนไหว ในขณะเดียวกัน ผู้ใหญ่ก็สามารถไว้วางใจให้เด็กอยู่ในสถานที่นั้นได้ รวมถึงการไม่แทรกแซงระหว่างที่เด็กเล่นด้วยความจดจ่อ และสุดท้ายเลยนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ก็คือการติดตามการเจริญเติบโตและพัฒนาการของเด็กอย่างต่อเนื่อง การที่เด็กต่ำกว่า 3 ขวบปีแรกเข้าสู่สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ไม่ใช่การพรากสายสัมพันธ์ระหว่างแม่และเด็กแต่อย่างใดนะคะ หากทั้งสองฝ่าย คือครอบครัวและที่บ้านของเด็กและสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย เป็นพื้นที่ที่เด็กรู้สึกปลอดภัยและสามารถทำให้เด็กไว้วางใจได้ ดังนั้นแล้วพ่อแม่และครอบครัวก่อนที่จะให้เด็กมาที่สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โปรดแน่ใจว่าที่บ้านได้ให้ประสบการณ์ที่ดี และทำบ้านให้เป็นที่ที่เด็กรู้สึกปลอดภัย และสามารถทำให้เด็กไว้วางใจได้ สำหรับสิ่งเหล่านี้นะคะ สามารถจัดทำได้อย่างไรบ้างนั้น คำตอบส่วนหนึ่งอยู่ที่นี่ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสายใยความผูกพันหรือว่าสายสัมพันธ์นี้ เราสามารถสร้างได้ยังไงได้บ้างนะคะ จากภาพนี้นะคะ เราจะเห็นวงล้อแห่งความมั่นคงและปลอดภัยนะคะ เพื่อให้เด็กรู้สึกมั่นคงและปลอดภัย เรามาดูทีละด้านกันนะคะว่าเด็กๆของเราเนี่ยต้องการที่จะได้รับการปกป้อง ปลอบ ทำให้มีความสุข และช่วยในสิ่งที่เขาไม่สามารถทำเองได้ในช่วงแรกๆของชีวิตของเขาเอง ยกตัวอย่างเช่น การอาบน้ำ การเปลี่ยนผ้าอ้อม การให้นมและอาหาร เด็กอยากให้เราแนะนำสิ่งต่างๆรอบตัว ให้เขาได้รู้จักนะคะ รวมถึงการสนุกไปกับเขานะคะ การจัดการอารมณ์ของเด็กโดยการรับรู้อารมณ์ด้วยการพูดบอกและหาวิธีที่จะช่วยให้อารมณ์นั้นสงบลง ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเด็กร้องไห้ เป็นเรื่องที่สามารถรับได้ในการจัดการอารมณ์ของตัวเองนะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของการกำหนดขอบเขตที่ปลอดภัย ที่ไหนที่เด็กสามารถเล่นได้อย่างอิสระ ไม่มีสิ่งใดที่เป็นอันตรายต่อตัวเด็กเอง เด็กต้องการที่จะให้ผู้ใหญ่แสดงความยินดีในการเข้าหานะคะ ซึ่งผู้ใหญ่เองก็เป็นบุคคลหนึ่งที่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเด็กด้วยเช่นกันนะคะ ด้วยการแสดงความรัก ความเอาใจใส่ และยอมรับความเป็นตัวตนของเด็กเอง รวมถึงการสนับสนุนการสำรวจสิ่งแวดล้อมรอบตัวเด็ก การจัดเตรียมสิ่งแวดล้อม รอบตัวเด็กให้เด็กพร้อมที่จะสำรวจนะคะ เนื่องจากว่าเด็กนะคะ เด็กวัยนี้เขาจะรักการสำรวจ คล้ายๆนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อย ที่อยากจะสัมผัส อยากมองดูสิ่งต่างๆใกล้ๆ ในขณะเดียวกันก็อยากให้พ่อแม่ ได้พูดและได้อธิบายถึงสิ่งที่เขาเห็นด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ใหญ่ยังต้องให้การตอบสนองทางอารมณ์และสังคมและร่างกายของเด็กให้ปลอดภัยด้วยเช่นกัน สำหรับวงล้อแห่งความปลอดภัยนี้นะคะ ช่วยให้เรากำหนดท่าทีของเราเองในการเลี้ยงดูเด็ก รวมถึงการประยุกต์ใช้กับครอบครัวหรือผู้ใหญ่ หรือเพื่อนร่วมงานในสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยของเรา เพื่อให้รู้สึกต่างฝ่ายต่างได้รับความรู้สึกปลอดภัยและไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะ
ครับ
เรามาดูหลักฐานจากงานวิจัยของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ที่รายงานถึงการมีส่วนร่วมระหว่างครอบครัว ชุมชน และก็สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ งานวิจัยนี้นะคะก็บอกเราว่า ครอบครัวที่กระตือรือร้นและมีส่วนร่วมในการเรียนรู้และการศึกษาของ บุตรหลานนะคะ จะสามารถช่วยให้ผู้ให้บริการหรือว่าสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยเองนะคะ ได้มองเห็นวิธีการใหม่ๆ ในการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยในสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยเอง รวมถึงให้ความเป็นกันเอง และแสดงความไว้วางใจซึ่งกันและกันได้นะคะ และช่วงปีแรกๆของชีวิตของเด็กนะคะ คือช่วงเวลาวิกฤต เพื่อเสริมสร้างความผูกพันระหว่างเด็กและผู้เลี้ยงดูหลักคนอื่นๆ ซึ่งหมายรวมถึงผู้เลี้ยงดูหลักที่อยู่ในสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยด้วยนะคะ เราสามารถร่วมกันก่อร่างสร้างความสัมพันธ์เชิงบวก ซึ่งสิ่งนี้นะคะจะเป็นตัวสนับสนุนพัฒนาการของเด็กในขั้นต่อไป และพัฒนาการด้านสังคม อารมณ์ และการรู้คิดหรือสติปัญญาของเด็กเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ การมีส่วนร่วมของครอบครัว นะคะ ก็จะเป็นบทบาทสำคัญในการเตรียมความพร้อมเด็กเข้าสู่โรงเรียนนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะมีผลต่อสังคมอารมณ์ และความสามารถทางวิชาการของเด็กค่ะ จากโครงการ Head Start and Early Head Start ของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ พบว่าความรู้ของพ่อแม่มีความสัมพันธ์โดยตรงที่สุดกับผลลัพธ์ของครอบครัวที่มาจากกรอบการทำงาน การมีส่วนร่วมของพ่อแม่ ครอบครัว และชุมชน ใน 3 ประเด็นหลักดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือเกิดความสัมพันธ์เชิงบวกของพ่อแม่และเด็กนะคะ เมื่อสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยหรือว่าครูนะคะ ให้ความร่วมมือหรือให้ความรู้แก่พ่อแม่นะคะ ก็ส่งผลทำให้ความสัมพันธ์เชิงบวกในครอบครัวดียิ่งขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือครอบครัวนะคะ อยู่ในฐานะของนักการศึกษาตลอดชีวิต นักการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ สิ่งเหล่านี้เมื่อผู้ปกครอง สิ่งเหล่านี้เมื่อครอบครัวเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับการเรียนรู้ของเด็กและการพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ จะส่งผลต่อความมั่นใจ ส่งผลต่อความสามารถและทักษะในตนเองของแต่ละครอบครัวด้วยค่ะ เมื่อเรารู้เหตุผลแล้วนะคะ ว่าทำไมเราต้องทำงานร่วมกันกับครอบครัวนะคะ และชุมชน เรามาดูกันนะคะว่าหลักการหรือว่าแนวทางสนับสนุนพ่อแม่และผู้เลี้ยงดูหลักเนี่ย เราจะทำอย่างไรได้บ้างนะคะ ผู้สอนขอนำเสนอหลักการง่ายๆนะคะ ก็คือ 3 ส 2 กนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า 3 ส นี้มีอะไรบ้างนะคะ ส ตัวแรกก็คือเรื่องของการสร้างโอกาส ส ตัวที่2ก็คือสานสายสัมพันธ์ และส ตัวสุดท้ายนะคะก็คือสนับสนุนนะคะ และ 2 ก มีอะไรบ้างนะคะ ก ตัวแรกก็คือกำลังใจ และก ตัวที่2ก็คือเรื่องของการกระตุ้นนะคะ เรามาดูรายละเอียดกันนะคะว่าแต่ละตัวย่อนี้เราจะทำอะไรได้บ้าง สตัวที่1นะคะก็คือเรื่องของการสร้างโอกาสนะคะ ขอให้ผู้เรียนนะคะได้มีโอกาสพูดคุยเพื่อความเข้าใจแนวทางของหลักสูตรนะคะ ก่อนรับเด็กเข้าสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ ควรมีกิจกรรมเปิดบ้านเพื่อให้ครอบครัวของเด็กได้มีโอกาสเข้าเรียนรู้ รับฟัง ถามแนวทาง และหลักสูตรที่สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยเลือกนำมาพัฒนาเด็กนะคะ สร้างโอกาสให้พ่อแม่และผู้เลี้ยงดูหลักในแต่ละครอบครัวนะคะ ได้เป็นคณะกรรมการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย เราควรเชื่อมั่นว่า พ่อแม่ของเด็กคนใดก็ตามนะคะ หรือจะอยู่หมู่บ้านใดก็ตาม ไม่คำนึงถึงเศรษฐานะ ความสามารถได้เข้ามาเป็นคณะกรรมการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย เนื่องจากเสียงทุกเสียงมีคุณค่า และคนทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ได้ และเป็นการเปิดโอกาสให้คนได้แสดงศักยภาพของตน และได้เรียนรู้ นะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของการสร้างโอกาสเปิดใจรับฟังความต้องการ ความสนใจ เป้าหมายของแต่ละครอบครัว ซึ่งเราสามารถจัดกิจกรรมที่จะช่วยให้เราเข้าใจพ่อแม่มากยิ่งขึ้น ด้วยการเปิดใจรับฟังความต้องการ ความสนใจ ในการเลี้ยงดูคู่เรียนรู้แก่เด็กของแต่ละครอบครัวนะคะ และสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการ สร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรียนรู้ระหว่าง แต่ละครอบครัวเอง ครู และผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในพื้นที่นั้นๆ โดยจัดให้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นวิธีการดูแลเด็ก การจัดสิ่งแวดล้อม การแก้ไขพฤติกรรมต่างๆนะคะ เราควรที่จะมีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเหล่านี้อย่างน้อยก็ เทอมละ1ครั้งนะคะ หรือว่าขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ของในแต่ละช่วงปีหรือช่วงเทอมนั้นๆค่ะ
อันนี้ยาว
ต้องยอมรับเลยนะคะว่าสอตัวที่2นี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ ไม่ว่าจะมาก่อนหรือมาหลังนะคะ ก็คือสอเรื่องของสานสัมพันธ์ค่ะ ครูสามารถทำได้ตั้งแต่เด็กยังไม่เข้าเรียนเลยนะคะ โดยการสานสัมพันธ์กับครอบครัวในกิจกรรมต่างๆที่จะจัดขึ้น เช่น บันทึกประจำวันของเด็กที่บ้านและสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย การเยี่ยมบ้านของเด็กนะคะ กิจกรรมแรกรับระหว่าง แต่ละครอบครัวนะคะ การประชุมผู้ปกครอง และกิจกรรมส่งเด็กสู่อนุบาล กิจกรรมวัน สำคัญต่างๆที่ทางชุมชนได้จัดขึ้นนะคะ และกิจกรรมในแต่ละวัน รวมถึงช่วงเวลารับส่งเด็กเองนะคะ ล้วนเป็นเวลาที่สามารถสานสัมพันธ์กับครอบครัวได้นะคะ เพราะการสานสัมพันธ์ด้วยการทักทาย ยิ้มแย้ม เชิญชวน รับฟังอย่างตั้งใจและใส่ใจในการบันทึกประจำวันของเด็กเพื่อส่งต่อให้ครอบครัวนั้น ก็จะช่วยให้ครอบครัวมีส่วนร่วมในการเลี้ยงดูเด็กมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึง ทิศทางในการเลี้ยงดูเด็กระหว่างครอบครัวและที่สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่าง ครอบครัว ชุมชนและสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย มีความสัมพันธ์ที่ดีและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นค่ะสอตัวที่3นะคะก็คือเรื่องของการสนับสนุนค่ะ สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยสามารถสนับสนุนองค์ความรู้ทางวิชาการ เทคนิควิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสนับสนุนวิธีการการเลี้ยงดูเด็ก สนับสนุนวิธีการ การให้การศึกษาเด็กเบื้องต้น หรือว่าการเรียนรู้เริ่มแรกให้กับเด็ก สนับสนุนวิธีการจัดสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยทั้งที่บ้านและที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก การแก้ไขพฤติกรรมของเด็กนะคะ ซึ่งโอกาสแห่งการสนับสนุนนี้ จะเป็น โอกาสที่ทั้งครอบครัวและสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยมีส่วนร่วมในการพัฒนาตัวเด็กร่วมกันนะคะ